โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ดังเช่นที่พ่อเป็นภูเขาแห่งความหวาน ดังนั้นลูกๆก็จะต้องจดจำพ่อที่อ่อนหวาน และมรดก และก็ยังมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานที่สุดด้วย คำถามของเมรีในวันนี้ด้วยวิธีการใดๆลูกๆนั้นทำตัวลูกเองให้ปลอดภัย แล้วทำทุกๆคนให้มีความปลอดภัยด้วย คำตอบลูกพูดว่าบาบา ลูกนั้นได้ให้ทุกสิ่งที่ลูกมีกับท่าน รวมทั้งร่างกายที่มีค่าเป็นฟางนี้ แล้วลูกนั้นจะเอาทุกสิ่งจากท่านในอนาคตยุคทอง ดังนั้นนี่ก็เป็นเหมือนกับว่าลูกนั้นได้มาเป็นผู้ที่ปลอดภัย ลูกวางทุกสิ่งไว้ในความปลอดภัยของบาบา และนี่ก็เป็นธนาคารที่ปลอดภัยของของชิบบาบา ลูกนั้นอยู่ในความปลอดภัยของบาบา แล้วมาเป็นอมตะ ลูกยังได้รับชัยชนะเหนือความตายลูกเป็นของชิบบาบาและดังนั้นลูกก็เริ่มปลอดภัย อย่างไรก็ตามลูกนั้นจะต้องเพียรพยายามที่จะได้รับสถานะที่สูง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้คงเฝ้าพิจารณาอยู่ภายในและเต็มไปด้วยความสงบให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่าได้พูดมากเกินไป อย่าได้กระจายความไม่สงบ ให้พูดอ่อนหวานมากๆอย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร อย่าได้โกรธ อย่าได้เป็นผู้เฝ้าพิจารณาอยู่ภายนอกและขณะเดียวกัน ทำสติปัญญาของลูกให้เสาะแสวงหา จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์ พร้อมให้ตรวจสอบตัวลูกเองอย่างซื่อสัตย์ดูว่าลูกนั้นมีความอ่อนแออะไรอยู่ในตัวลูก จงเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางและตรวจสอบความประพฤติของลูก สร้างวิธีการซึ่งจะขับไล่วิญญาณปีศาจร้ายออกไป พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้น จงเป็นดวงญาณที่เป็นมงคลที่สุดและสูงส่งที่สุด แล้วจงมาเป็นผู้ที่ชนะเหนือเหตุการณ์ที่ยากลำบากต่างๆ จากธรรมชาติ ดวงญาณบรามินนั้นเป็นดวงญาณที่เป็นมงคลและสูงส่งที่สุด และธรรมชาตินั้นก็มาเป็นผู้รับใช้ ของดวงญาณที่เป็นมงคล และสูงส่ง ธรรมชาติไม่สามารถมีอิทธิพลอยู่กับดวงญาณที่เป็นมงคลสูงส่งนั้นได้ ดังนั้นตรวจสอบ ทำการผันผวนของธรรมชาติต่างๆดึงดูดลูกไปไหม ธรรมชาติมีอิทธิพลกับลูก ด้วยความสะดวกและการรอดพ้นไหม ความสะดวกนั้นจะมาหาดวงญาณโยคีโดยอัตโนมัติ และกับดวงญาณผู้ที่ทดลองแล้วทำการภาคเพียรทางจิตวิญญาณ ความสะดวกนั้นไม่ใช่พื้นฐานในการภาคเพียรทางจิตวิญญาณ แต่มันจะมาเป็นการภาคเพียรทางจิตวิญญาณของพวกเขาที่จะทำให้ความสะดวกนั้นเป็นที่ค้ำจุนของพวกเขา คติพจน์ในวันนี้ความหมายของความรู้คือการมีประสบการณ์กับมันแล้วทำคนอื่นให้มีประสบการณ์ อัจฉะโอมชานติ